สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ น้ำหนักร้อยโล ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ สิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน สิบแปดบาท
ค่ะ
ใกล้มาแล้วค่ะพี่นาวค่ะ
ยังไงคะ
พี่นาว
พี่นาว
เรียกควบเรียกควบนะคะเรียกควบอารมณ์หนาวนะคะลูกค้าจ๋าใกล้มาแล้ว
อ่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องหนาวค่ะลูกค้าจ๋าใส่คุมกันลมกันแดดได้หมดนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้าของเรา ไม่จำเป็นต้องหนาวค่ะ ลูกค้าจ๋าฝนตกแดดออกอยู่ในห้องแอร์ใส่คลุมแดดคลุมลมกันฝนกันหนาวได้เช่นกัน ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆ ต้นทุนเพียง สิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขายนักศึกษานักศึกษา
ค่ะ
สาวออฟฟงออฟฟิศค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะอากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าเย็นไม่มากเย็นกำลังดีค่ะลูกค้าจ๋าก็ใส่เป็นเสื้อตัวนี้คลุม
ค่ะ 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 อ่ะ ใช่
ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋านักศึกษาใส่ได้สาวออฟฟิศใส่ได้
อ่ะได้
วัยรุ่นนักเรียนวัยทำงานก็ใส่ด้วยกันได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมที่พิเศษมาก คือเวลาออกนอกบ้านนะอุ๊ยกลัวดำก็ใส่เสื้อคลุมนะคะอุ๊ยกลัวดำ
อุ๊ย อุ๊ยกลัวดำนะคะ <laughs> กลัวดำก็มา
กลัวดำนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันมีมาค่ะค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงดูจากสีนอกกระสอบดูจากตะแคงข้างดูค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ตะแคงข้าง
สีสัน สีสันคือแบบว่ามาเยอะมากนะคะใครชอบสีเรียบสีดำสีขาวสีน้ำตาลมีมา
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครชอบเจ็บๆค่ะพี่นางคะสีเขียวสีส้มสีชมพูสีแสดมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าจียู
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแป๊บลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขา สิบแปด บาทเท่านั้น ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ อาจจะขายตัวละ ห้าสิบ บาทได้ ขายตัวละ แปดสิบ บาทได้ ขายตัวละร้อยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าขายได้ทุกกลุ่มเนาะหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าขายออนลงออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได
หน้ามหาลัยตลาดนงตลาดนัดลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบแปดบาทต้นทุนสิบแปดบาทเน้นย้ำกันอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเฉลี่ยต้นทุนสิบแปดบาท
้ ก็ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าไปขายตัวละห้าเก้าสองตัวร้อยหรือว่าตัวละสามห้าสามตัวร้อยยังได้
อุ๊ยก็ได้ อุ๊ยก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นทรงแบบว่าเป็นแบบเหมือนเดรสอะ
เลยค่ะพี่นางค่ะ เอาคือคุณหนูแท้
เอาตาหักเนาะเอาเขาคุณหนูเนาะ
คือคุณหนูแท้พี่นางจ๋า โอ้ย
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงเช้าวันนี้ลูกค้าจ๋าวันที่หนึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อุ๊ย วันนี้วันดี
ลูกค้าจ๋าวันนี้วันดีวันมหาฤกษ์วันนี้วันรวยค่ะ ลูกค้าจ๋านางซื่อๆกับเงินเขาแลนเขาลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ยืนซื่อๆกับเงินแล่นเขามาลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าเสี่ยงโชคค่ะลูกค้าจ๋าขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนหรือว่าใครที่ไม่เสี่ยงโชคค่ะลูกค้าค่ะมาซื้อสินค้าของทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปขายต่อได้กำไรแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ค่ะ อ่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
อ่ะใช่แล้วลูกค้าจ๋าเอาผ้ามือสองไปขายมีแต่ได้กับได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ได้สินค้าคุณภาพเกรด A
อ่ะ
ได้กำไรหลักร้อยหลักแสนหลักพันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งช่วงนี้ช่วงนี้ฝนปล่อยๆค่ะลูกค้าจ๋าบางพื้นที่
ค่ะ ฝนเทลงมา
<laughs> ว่าจะร้องต่อ <laughs> เราไม่เป็น
เราไม่เป็น
อ่ะ ลูกค้าจ๋าช่วงนี้ฝนตกปล่อยๆลงมาค่ะบางพื้นที่น้ำท่วมค่ะลูกค้าจ๋าบางท่านถึงกับหยุดชะงักเลยนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ออกไปทำมาหากินไม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเสื้อผ้าของเราขายออนลงออนไลน์ได้นะคะพี่นางค่ะไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะคะลูกค้าจ๋าขายได้ตลอดนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เมื่อเช้านี้ค่ะน้ำน้ำท่วมค่ะนึกว่าจะได้นั่งเรือมาทำงาน
อ่ะ อ่ะ เออ <laughs> เดี๋ยวว่าจะทำอาชีพเสริมนะคะรับจ้างขับเรือนะอ่ะ
อ่า รับจ้างขับเรือ
ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่แบบว่าช่วงนี้ออกตลาดไม่ได้
ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าตลาดออนไลน์ Facebook Facebook ไอจง ไอ จี นะขายได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียค่าทงค่าที่ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าขนส่งขนส่งเราก็แบบว่าบริการกันจัดหนักจัดเต็มนะคะปัจจุบันเนาะอ่า
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรอยู่ไกลแค่ไหนอยู่ใกล้แค่ไหนเราก็จัดส่งได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าส่งตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้อันถึงแบบว่าประเทศเพื่อนบ้าน
ต่างประเทศอ่ะใช่ค่ะ
อ่ะ ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเขมรลาวพม่ากัมพูชาได้หมดเลยเด้
อ่ะล่าสุดค่ะพี่นางค่ะล่าสุดฟิลิปปินส์ค่ะพี่นางค่ะฟิลิปปินส์นะคะ
อ ยังไงนะคะ อุ้ยสำเนียงขี้เดียดเด้
สำเนียง <laughs> ล่าสุดไปฟิลิปปินส์ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าเราจะส่งกันทั่วโลกเลยนะสำหรับขนส่งของเรานะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงแต่ว่าน้ำแจ้งนิดนึงบางพื้นที่อาจจะมีนัดรับนะคะลูกค้าจ๋าบางพื้นที่อาจจะมีนัดรับนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อที่ผ้าของเราค่ะเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้าของเรานะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
เอาพี่นางตรงนี้คือสวยแท้
ดี เอ นะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักร้อยกิโลนะคะราคา เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจะจำนวนชิ้นเราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ ตัวตกอ่าจำนวนเออ
โอ้
ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ
<laughs>
สิบแปด บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดค่ะสิบแปดบาทค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นให้เน้นที่น้ำหนักเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อยกิโลนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจจะได้จำนวนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถ้าถ้าได้จำนวนเพิ่มขึ้นลูกค้าจ๋าต้นทุนก็ลดลงไปอีก
อ่ะ
แต่ว่าใครที่อยากได้ต้นทุนลดลงชัวร์ๆแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเลยสามกระสอบค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามกระสอบได้ส่วนลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะได้เป็นสมาชิกของ
อาร์ต
BUC ด้วยค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่
ต้นทุนลดลงแน่นอนอาจจะเหลือประมาณ
ค่ะ อ่ะ
สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทก็ได้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าของทางบริษัทบ้านเรานะคะเป็นมือสองคัดเกรด A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกหักอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำสำหรับหมวดนี้นะคะใครๆก็ขายได้นะคะลูกค้าจ๋าใครๆก็ขายดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่แล้ว
ต้นทุนสิบแปดบาทค่ะลูกค้าจ๋าสิบแปดบาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะสิบแปดบาทนะคะ
บา ส ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดแน่นอนต้นทุน สิบแปด บาทเท่านั้นเน้นย้ำกันอีกรอบลูกค้าจ๋าบอกไว้ก่อนเลยว่าเวลาถึงหน้าหนาวไม่พอขายนะคะลูกค้าจ๋าจริงๆเด้อคาร์ดิแกนนะคะขายดีมากๆนะคะคือมันไม่ได้แบบว่าเป็นเสื้อที่แบบหนาเกินไปหรือบางเกินไปเป็นเสื้อคลุมที่แบบกำลังใส่สบายนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้โหไม่พอ ใช่ ค่ะ พวกนักศึกษาใส่ดีมาก
ค่ะ
แก๊งนักศึกษาใส่ดีมากนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อคาร์ดิแกนนักลงนักเรียนเนาะก็ใส่กันนะคะลูกค้าจ๋าตามกลุ่มบ้านเราเขาก็ใส่กันนะคะลูกค้าจ๋าสาวออฟฟงออฟฟิศใส่หมดนะคะสำหรับเสื้อคาร์ดิแกนนะคะขายได้ทุกตลาดค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักร้อยโลสนใจเป็นกระสอบใหม่อยากลุ้นเองอยากเปิดเองลูกค้าจ๋ามีพร้อมจะส่งแต่สินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบสินค้ามีไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะสินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถ
ค่ะ
เอฟ ได้เลยเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเรามีบริการจัดส่งกันถึงที่เลยทีเดียวนะคะใช้เป็นขนส่งเอกชน
ค่ะ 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 อ่ะ
ถ้าเป็นร้อยกิโลค่าขนส่งก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหกร้อย บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำกันเลยทีเดียวนะคะหรือว่าสะดวกมาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะบริษัทของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
โอ้สวย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะอ่ะอันนี้เราก็รีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะป้าสีแดงค่ะพี่นางจ๋า
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ป้าดสวยอ่ะสวยทุกตัว
สวยเลย
จะหยิบสีไหนมาก็สวยทุกตัวลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยอ่ะอันนี้ก็หรือแบบว่าคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าหรือคร่าวๆให้เห็นประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าป๊าดงามแห้งอ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือให้เห็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้านะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ ค่ะน้ำหนักร้อยโลราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆนะคะ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ นะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ